ไปเอกครับไปเอก เทเลย นั่นละ นี่ครับคือวิธีการใส่สองผืนนะครับเด้อ นี่ครับ หักคอรับรถนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับทรงสวยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ติดสะท้อนแสงนะครับสายดึงดำนะครับพี่น้อง มีหัวอัดจระบีอยู่แปดจุดเดี๋ยวผมพาไล่พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ นี่ครับทุกอย่างบ่เชื่อมตัวรถจักจุดนะครับอันนี้เขาก็ใส่นี่ครับคือสามารถถอดได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เดี๋ยวให้ ไอ้ทีมช่างเพิ่นยกให้เบิ้งนะครับนี่ครับความสูงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอาลงดูสดชื่นมาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับเช่นเคยนะครับพี่น้องแต่ว่าแตกต่างที่รุ่นนะครับวันนี้มารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นโครงสร้างนะครับเหล็กประกบทั้งหมดนะครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กนะครับตามจุดต่างๆนะครับ ให้อย่างดีนะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ อันนี้นะครับตอนนี้เขาอยู่อำเภอไอ้ ห้วยเม็กนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อมือหลังก็สิมากาฬสินธุ์อีกแล้วพี่น้องมือหลังกาฬสินธุ์สองคันรวดเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับติด ติดไอ้อยู่ห้วยเม็กกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ช่างสดชื่นเขารีวิวพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ นะครับเบอร์โทรกับมีนะครับเด้อเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์หรือว่าผู้ใดติดตามทางช่องทางของ YouTube ก็ได้นะครับช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับนี่ครับเด้อนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกไปนะครับแล้วก็ที่ไปโยกกับพี่น้องเขาเบิ้งออกไปถนนเลยสดชื่น นะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาออกไปนะครับ ถอยมานะครับ ก็ใส่เวลามาตรฐานนะครับมื้อนี้เร็วในจังน้อยนะครับประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับมื้อนี้นะครับ สวยงามรูปทรงสวยงามนะครับแข็งแรงนะครับเสาก็เป็นเสาหนาสามเหล็กประกบนะครับถอยไปอีกถอยไปอีกนะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ติดสะท้อนแสงนะครับสายดึงดำนะครับพี่น้อง มีหัวอัดจระบีอยู่แปดจุดเดี๋ยวผมพาไล่พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ นี่ครับทุกอย่างบ่เชื่อมตัวรถจักจุดนะครับอันนี้เขาก็ใส่นี่ครับคือสามารถถอดได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เดี๋ยวให้ ไอ้ทีมช่างเพิ่นยกให้เบิ้งนะครับนี่ครับความสูงไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาลงดูสดชื่น เอาลงแน่ ยกนะยกได้หนักแท้นะครับเพราะว่ามันเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับชุดนี้ก็เป็นชุดแยก control นะครับใบดันก็ยังใส่ได้นะครับ นี่ครับเขาที่ดันดินแตงทางนะครับได้ได้หมดนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องถอดกระบอกขึ้นลงนะครับถ้าผู้ใดมีทุนหลายนะครับก็ใส่เป็นสองระบบถ้าบ่บ่มีทุนหลายก็ใส่เป็นกระบอกของใบดันก็ได้นะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่ครับยกได้สูงสะใจนะครับ นี่ครับหกเมตรยังได้ก็ฮอดนะครับซึ่งรถปกติแล้วบ่ถึงหกเมตรหรอกครับ อันนี้คือทดสอบความสูงนะพี่น้องเด้อ น้ำหนักครับสองร้อยโลสามร้อยสี่ร้อยขึ้นได้ครับ ผานดันนะครับหรือว่า ผานยกเขายกขึ้นเบิดนะครับนี่ตัวปลดแบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าบ่มีผ้าได้เพิ่นสั่งผ้าอยู่นะครับก็จะได้ส่งน้ำก้นนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพิ่นสั่งมาสิบผืนนะครับก็กำลังไปส่งนะครับ สวยงามนะครับชุดนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับแยกระบบ นี่ครับปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับโครงสร้างแข็งแรง นะครับสมดุลนะครับเขาสร้างสมดุลให้กับตัวรถทุกรุ่นนะครับ รถรุ่นน้อยเขาก็สิสร้างสมดุลให้รถรุ่นน้อยนะครับรุ่นรุ่นใหญ่เขาก็สร้างสมดุลให้กับรถรุ่นใหญ่นะพี่น้องเด้อ นี่ครับก็มีหลายจุดนะครับมีสติกเกอร์แล้วก็มีสะท้อนแสงนะครับ ให้พร้อมนะครับนี่สะท้อนแสงหกจุด แล้วก็หัวจระบีนะครับ ตรงเพานะครับตรงบูทมีอยู่ฝั่งละสองนะครับข้างหน้าตัวปล่อยอีกสองนะครับแล้วตรงตรงใต้กระบอกครับเขาก็เสือมาอีกนะครับตรงใต้กระบอกมีอีก ไอ้ฝั่งละเนื้อจุดนะครับนี่เขาอัดหัวจระบีนะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตนะครับหนึ่งนิ้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหัวอัดอีกนะครับเขาเสือใหม่ไม้เบิดนะครับนี่ นี่ครับกระบอกพระพลสีนะครับเด้อคงเอกลักษณ์ไว้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องได้พักขึ้นไปเบื้องตัวรถนะครับเด้ออันนี้ก็สีรูปแบบนี้แหละครับ เป็นสายดึงดับนะครับเด้อ control นะครับ control นิ่มนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับ แข็งแรงแท้นะครับพี่น้องไม่ต้องห่วง นะครับส่วนทางนี้นะครับกะมีนะครับ สะท้อนแสงเช่นเคยนะครับแล้วก็ หัวอัดจระบีนะครับ ตลอดเลยนะครับที่รถ ย้ำกลางคืนกลางคืนนะครับพี่น้องเด้อ เขาก็สิมีสะท้อนแสงให้เวลารถสาดไฟมานะครับก็สิเห็นอุปกรณ์เขานะครับอุปกรณ์เสริมของตัวรถนะครับซึ่งสิ save ความปลอดภัยให้เฮาแล้วก็เพื่อนร่วมถนนเฮาพร้อมนะครับพี่น้องก็เฮ็ดไว้ให้นะครับ แล้วก็สิมีนะครับอันยุดเสานี่ก็ครับ มี หูจับขึ้นในพร้อมนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เขาก็เฮ็ดเสริมขึ้นมาให้นะครับ เพราะว่าบางบางครั้งเขาขี้คร้านจับของตัวรถเขาก็ จับตัวนี้ขึ้นแทนก็ได้นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ทุกชิ้นส่วนสามารถถอดออกได้เบิดครับ อยู่ในนี่ถอดออกได้เบิดเลยครับบ่ได้เชื่อมแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นมาเบิ่งบนตัวรถนะครับเด้อ นี่นะครับ นี่ครับ ลักษณะสายตานะครับมองเห็นกองมันเบิดนะครับ บ่มีบังตานะครับ หลายๆคนกังวลว่ามันบังตานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ติดสองกระบอกนะครับ กะบ่บ่จำเป็นพร้อมนะครับที่ติดสองกระบอกเพราะว่ารถรถเทกระบอกฟอร์ดกระบอกเดียวนะครับกะยกได้เหลือๆแล้วนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ หรือว่าผู้ใดอยากติดสองกระบอกก็ได้นะครับบ่ได้ว่ากันนะครับถ้ามีทุนหลายนะครับ นี่นะครับ สองกระบอกเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับทุนหน่อยทุนหลายนะครับ ก็เป็นสายดึงอัตโนมัตินะครับเด้อนี่ดึงแบบอัตโนมัตินะครับนี่ ดึงสบายนะครับ ยกขึ้นไปแล้วก็ดึงต่ำดึงต่ำเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่แหละ สบายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับผมสองสองเลย อันนี้มาทดสอบด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับแยกระบบนะครับ ทรงสวยครับลงตัวแข็งแรงนะครับเหล็กประกบทั้งหมดนะครับนี่ ใส่สองไปเลย นี่ครับคือวิธีการใส่สองผืนนะครับเด้อ นี่ครับ หักคอรับรถนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับทรงสวยนะครับ อันนี้ใส่สองผืนนะครับเพิ่นฟันหัวอยู่ทั้งรถนะครับเด้อนี่เพิ่นสิข้านฟันอยู่ข้างล่างนะครับ ไปเอกครับไปเอก เทเลย นั่นละ
ถ้าแบบผ่าแลน้ำสีนี่ผ่าแต่น้ำมา
บ่มีครับ
ก็เรียนไม่พร้อม
สลัดผ้าให้เพิ่นเบิ่งดู นี่วิธีการสลัดผ้าเด้อบัดนี้นี่
เอาเอาเดี๋ยวต้องเอาผ่าลงยังไง
มันขอมันใหญ่นะเบิ่ง อันนี้ก็ไถได้พร้อมนะครับพี่น้องเด้อนี่ทั้งไถทั้งยกทั้งดันได้นะครับทั้งสามอย่างเลยนะครับตัวนี้ นะครับเอาสองเลยลุงชิน อันนี้เพิ่นเพิ่น เพิ่นโจมเงานะครับขึ้นไปฟันทั้งรถนะครับเด้อนี่นี่ นะครับรูปทรงสวยนะครับลงตัวนะครับบู๊ยพระเอกไหม คือแอนรับดีแต่ว่า <laughs> สุดยอดเลยว่ะ เอาเอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> จะได้กลับโคราช ป้าแน่นอนเลยว่ะเฮ้ยอยู่น้ำเพิ่นเลย อยู่ไหมลูกเชน อยู่กับลูกค้าเลยไหม นี่ <laughs> อยู่สิข้าวเหนียวอร่อยเป้ย ครับ สุดยอดนะครับ ไปไป ทรงสวยนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ เป็นไงไงถือใจปะ นะครับ อ่าครับแยก control ก็สบายอย่างนี้แหละครับแต่ว่าที่เห็นบ่เทย้อนว่าเพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้ฟันหัวนะครับเด้อว่าหั่นนี่เพิ่นนั่นเป็นนั่นตอนมันเลยนะครับ สลิดพายเพิ่นเบิ่งดู นั่นละ นี่ล่ะเวลาอันเอาไปให้ลูกค้า
ผ่าแลต้องหอดม้วนกันเนี่ย
<laughs>